D-Max Highlander 2017 เด็ดเด็ดภาพตองปลอก
ถ่ายยังถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว
โอ้ย ถ่ายกี่วิแล้วส้ม
15 วิแล้วค่ะ
แปลว่าลูกค้าได้ดูไปแล้ว15วิถูกป่ะ
ถูกต้อง
จะบอกงี้ครับ คลิปรีวิวเนี้ย ทุกคันแหละของที่เต็นท์เราอะนะ
ค่ะ
เรากล้าพูดว่าเราถ่ายคลิปรีวิวให้ลูกค้าดูเนี่ยอย่างละเอียดที่สุดเท่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะทำให้ลูกค้าดูได้แต่ถ้าเกิดสมมติว่าในคลิปรีวิวจนดูจนจบเนี้ยสมมติถ้ามีตรงไหนที่อยากดูเพิ่มเติม
อือหือ ค่ะ
นะสามารถวิดีโอคอลได้นะครับ
ใช่แล้ว
โอเครบกวนแจ้งเบอร์โทรก่อน
เบอร์แอดมินส้มค่ะ 094-335-7313
เพื่อที่จะวิดีโอคอล โอเคครับต่อมาครับมา ไอเบอร์พี่เดี๋ยวใส่ตอนท้ายมาเลย
ได้
โอเค คันนี้รุ่นปี 2017 แท้ๆเลยนะเดี๋ยวให้ดู safety belt เลยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่
นะจ๊ะ สิ่งที่เราเห็นนอกเหนือจาก อ่ะเราดูด้านนอกก่อนถูกปะ
ใช่ค่ะ
มันต้องดูทีละด้านถูกปะ อ่ะมีอะไรที่มันเพิ่มเติม
ถูกแล้ว
ขึ้นมาบ้างเอ่ย
นี่
เอาที่เห็นเลยเนี่ย
ล้ อ18ยางใหม่ๆ
ออกรถไปไม่ต้องทำอะไรแล้วเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
นอกจากอะไรส้ม
นอกจากเติมน้ำมันกับพร
<laughs> เหรอโอเคขอบคุณนะ
ใช่
โอเคนะนอกจากเติมน้ำมันกับผ่อนนะครับไม่ต้องทำอะไรแล้วครับโอเคป่ะเพราะอะไรรู้ป่ะ
<laughs> ใช่แล้วค่ะ เพราะอะไรคะ
เพราะว่าอ่ะอย่างรถสมมุติว่าเราซื้อของมือสองมาเนาะ
ใช่
เปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายอะไรพวกนี้เราจัดการให้หมดเรียบร้อยแล้วโอเคป่ะ
ใช่แล้ว
ถึงบอกไงว่าออกรถไปไม่ต้องทำ อะไรแล้ว
สตหหอะไรแล้ว
ทั้งสิ้นเลยแหละโอเคไหม
<laughs> ค่ะ
แล้วก็คันนี้ จริงๆรถทุกคันที่เต็นท์เราอะครับเราคัดนี่คือคัดแบบ คัดจริงๆนะคัดแบบจริงจังเลยนะนึกออกป่ะไม่เล่นรถไม่สวยไม่เล่นรถเน่าๆอันนี้เด็ดขาดครับโอเค
ใช่ ค่ะ
มาเดี๋ยวเจอกันที่หน้ารถเนาะ
ได้เลย
อ่ะให้น้องแอดมินถ่ายก่อนตามสบาย
เดินดู360องศากันนะคะ
ได้คาเมล่าเหรอ
<laughs>
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
แอปแอปหน้านั้นน่ะ
จริงๆอยากให้ดูภายในด้วยจังเลย
ได้สิ
เนาะ โอเค เอางี้แอบไปดูภายในกันก่อนไหมส้ม
ได้เลย
มาอ้อมมาทางนี้มา
หน้าเขาหล่อจริง
อันนี้ในคลิปรีวิวอ่ะเราสตาร์ทเครื่องตลอดเลยนะครับ
ๆใช่ค่ะ
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
ประหยัดน้ำมันใช่ไหมล่ะ
ขี้เกียจดับครับ มันประหยัดครับสตาร์ทไปเถอะครับ
ใช่
โอเค มาอ่ะก่อนจะเข้าไป ส้มค่อยๆเดินไม่ต้องรีบส้ม
จ้า
ไม่ได้แข่งเอเชียนคัพส้มเอ้ย อ่ะต่อครับ มา Book service ต่างๆอยู่ครบเลยเนาะ
อยู่ครบ ใช่แล้วค่ะ
เห็นเนาะเห็นเนาะ
ชัดเจน
โอเคงั้นพี่เก็บก่อนนะเดี๋ยวหายเนาะ
ได้เลย
จะบอกอย่างนี้ เวลาเราซื้อรถเข้ามาเราพยายามที่จะขอพวก book service อะไรพวกนี้จากเจ้าของเดิมมาให้ได้มากที่สุดเท่าที่เขามีเก็บไว้
ใช่ค่ะ
นะครับอย่างคันนี้ก็คือได้มาครบหมดเลยเนาะ
ถูกต้อง
โอเคมาดูต่อ
เดี๋ยวมาดูภายในกันนะคะ
อ่ะส้มเอ้ยรบกวนส้มเข้าไปถ่ายภายในโน่นนี่นั่นอะไรต่างๆก่อนเนาะ
จ้ะ ได้เลย
แล้วเดี๋ยวให้ส้มถ่ายก่อนแล้วพี่ค่อยแกะตะเข็บให้ดูทีเดียวเลยว่าไม่มีชนเบาชนหนักพลิกคว่ำคว่ำตายหายเหวใดๆทั้งสิ้นเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะถ่ายก่อนเลยแหมรู้เลยว่าเพราะต้องถ่ายอะไรคืออะไร
น็อตไม่ขยับ
ตบมือครับ
<laughs>
ส้มขับอะไรอ่ะ
น็อตไม่ขยับ
จริงๆดูน็อตไม่ขยับอะไอ้ตะเข็บไม่ต้องแกะยังได้เลยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวแกะให้อ่ะส้มถ่ายไปก่อน
ได้เลยค่ะ
ให้ลูกค้าดูเบาะหนังและต่างๆเลี่ยมๆเลย
คอนโซลก็เลี่ยมๆเลยค่ะ
คลิปเนี้ยครับต้องบอกอย่างนี้ครับจะเป็นคลิปที่ไร้สาระมากๆครับถ้าลูกค้า ไม่ได้หารถมือสองสภาพดีอยู่ โอเคไหม
ใช่ ค่ะ
คลิปนี้ไม่มีประโยชน์เลยครับแต่จะมีประโยชน์มากๆถ้าลูกค้ากำลังหารถกระบะ นะรถปิกอัพขับ2ยกสูงแบบนี้อยู่คลิปนี้มีประโยชน์มากๆเพราะเรามั่นใจครับว่าดูเสร็จแล้วสามารถตัดสินใจได้ภายในหลังจากดูจบโอเคป่ะ
โอเค
เพราะว่าเรากล้าพูดเลยว่า เรารีวิวให้ดูอย่างละเอียดจริงๆนะครับแต่อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปวิดีโอเนาะ
ค่ะ
ถ้า มีจุดไหนที่ดูแล้วเรารีวิวยังละเอียดไม่ละเอียดไม่พอยังไง ก็วิดีโอคอลเพิ่มได้เนาะ
ใช่แล้วค่ะ
นะจ๊ะโอเคไหม
สามารถวิดีโอคอลมาดูได้เลย
ใช่อย่างเมื่อกี้ครับที่พี่อ่ะแกะให้ดูยันตะเข็บเมื่อกี้เลื่อนไปดูก็ได้โอเคป่ะปัดซ้ายไปนะ
ค่ะ
เพราะอะไรรู้ป่ะจะให้เห็นเลยว่าไม่มีชนเบาชนหนักพลิกคว่ำคว่ำตายหายเหวใดๆทั้งสิ้น 1,000,000%
ใช่แล้ว
โอเคไหมอยากดูด้านหน้าหรืออยากดูด้านท้ายก่อนดีด้านท้ายก่อนมา
มาดูลอนสวยๆกันค่ะ
อ้าวส้มพูดอย่างนี้ยังไม่ได้เพราะลูกค้ายังไม่เห็น
อ่า นะ <laughs> ถูกต้อง
ถูกต้องป่ะ โอเค
เราต้องเปิดโชว์กันก่อน
ถูกต้องมา ให้เปิดได้ยังเปิดได้ยัง
เปิดเลยค่ะ
โอเคเอาขาใหญ่ๆอย่างนี้แล้วเป็นไฟฟ้าป่ะ
ไม่เป็นไม่เป็น <laughs> มือค่ะ
ไม่เป็นเนาะไม่เป็นเนาะโอเค มือล้วนๆเลยนะ
<laughs> แย่ถึงตีสี่ตีห้าก็ไม่เปิดนะ
อย่าถึงเช้าหรอ
ใช่ <laughs>
ให้น้องแอดมินถ่ายตามสบายสันซ้ายขวารูกลมๆตามสู่สภาพ liner อีซูซุแท้ยังสวยๆ
ใช่แล้วค่ะ
ดูออกเลยไม่มีบรรทุกหนักบรรทุกเบาอะไรทั้งสิ้นครับ
ลอนสวยๆเลยค่ะ
ถ้าจะมีบรรทุกหนักก็คืออาจจะบรรทุกน้องแอดมินกับเต็นท์เรานี่แหละครับ
ถูกต้อง <laughs> หนูนั่งหลังเหรอ
ฮะ ส้มเหมือนเปิดประทุน
อ๋อ
เหมือนเลย เหมือนมากๆถูกต้องแล้วเดี๋ยวใจเย็นๆอ่ะดูหมดแล้วนะ
สบายเลยนะ จ้ะ
ส้มเอาเข้าไปใกล้ๆให้ลูกค้าดูให้ดูชัดๆเลยเนอะ
ได้เลยค่ะ
ให้เขาดูชัดๆเลย
นี่นะคะ
อ่ะดูสภาพดูอะไรไป
อืม
นะจ๊ะส้มเดี๋ยวย้ำลูกค้าทีเวลาลูกค้าโทรมาโน่นนี่นั่นอะไรต่างๆอ่ะ
ค่ะ
ให้บอกเป็นเลขทะเบียนเลยจะได้ไม่งงเดี๋ยวผิดพลาดกันเรื่องราคาเนื้อออกปะเพราะแต่ละคันราคาก็ต้องไม่เท่ากันเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
โอเคไหม อ่ะ
อ่า ถ้าลูกค้าโทรมาสามารถแจ้งเบอร์ได้เลยแจ้งทะเบียนได้เลยนะคะ9513ค่ะคันนี้
มา โทรมาแล้วบอกแบบนี้จะได้จำง่าย
ใช่
เนื้อออกมาเพราะว่าอย่างรุ่นเนี้ย ที่เป็นสีนี้ด้วยอ่ะ
ค่ะ
นะเราก็มีมากกว่าหนึ่งคันไง
ใช่
เนื้อออกมาเดี๋ยวจะงง
ถูกต้อง
โอเคไหม
ค่ะ
มา โอเค อ่ะด้านหน้าค่อยไปสุดท้ายก็ได้มาดูด้านนี้ก่อนละกันเนาะ
ดูภายในกันก่อนเลย
อ่ะส้มไปเขา book service เมื่อกี้เราถ่ายแล้วถูกต้องไหม
ถูกต้องค่ะ
น็อตไม่ขยับฝั่งนู้นก็ถ่ายแล้วถูกไหม
ถูกต้อง
บานท้ายถ่ายแล้วเนาะเหลืออันนี้นะจ๊ะส้มเข้าไปถ่ายเลยไมล์แท้ๆ 92,000 กว่ากิโลแท้ๆคิดง่ายๆครับถ้าไม่แท้เราถ่ายรีวิวแบบนี้ไม่ได้หรอกครับโลกเราเดี๋ยวนี้มันมีสิ่งที่เรียกว่า digital footprint นั่นแปลว่าพูดอะไรไปทุกอย่างมันถูก record อ่ะ
อือหือ
มันถูกบันทึกไว้หมดเลย
ใช่
นะจ๊ะ อยากให้ส้มถ่ายสภาพเบาะหนังอะไรให้ลูกค้าดูชัดๆเลยอ่ะ
คือ เจ้าของเดิมดูแลมันดีมากอะ
อันนี้เบาะหนังสีอะไร
สีดำค่ะ
ได้สีอะไร
ด้ายแดง
ดำได้แดงใช่ป่ะ
ใช่
จะรู้ป่ะได้แดงแพ้ได้อะไร
ได้อะไร
ได้เลย
หรอ <laughs> ได้เลย
ใช่ใช่ เดี๋ยวพี่มีคำถามจะถามส้มอีก2ข้อด้วยแหละอ่ะให้ส้มถ่ายจริงจังก่อนจริงจังก่อนนะ
<laughs> ได้เลยค่ะ
นี่นะนะ
ไม้แท้ๆนะคะ
นี่ไงดูข้างล่างเนี่ย ODO เนี่ย
92,000 กว่ากิโล
92,000 กว่าโลแท้แท้ครับ
ใช่แล้ว
ส้มเอ้ย
จ้า
ถ่ายไอ้ มาติกม่านบังแดดอะคิดดูเจ้าของเดิมยังไม่แกะอะ
ใช่
ยังไม่ได้แกะคิดดูแล้วกัน
เขาดูแลมาดีมากเลยอะ แล้วคันนี้ขอบอกนะคะแอร์เย็นเจี๊ยบ
หนาวหนาวเลยครับ
นี่นะคะแผ่นพลาสติกม่านบังแดด
อ่ะส้มอันนี้ส้มชี้ไปเลย
นี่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  ยังไม่ได้แกะเลย
ชี้ถึงไหมเนี่ย
ถึ
อ๋อโอเคโอเค
งอยู่
ถึงอยู่นะส้มนะส้มน้อยมาขยับส้มถ่ายยัง
สภาพ ถ่ายแล้วจ้า
จริงๆอย่างที่บอกอะถ้าน็อตถ้าเห็นน็อตไม่ขยับไอ้ตะเข็บไม่ต้องแกะก็ได้แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยว เขาจะหาว่ารีวิวไม่ละเอียด
ใช่
เนอะ อ่ะดูครับ นี่เลยนี่เลย นี่เลยนี่เลย
ไม่มีพลิกคว่ำความตายหาเหว
เอาง่ายๆมันจะมีพลิกอะไรอ่ะไม่มีทางน็อตไม่มีขยับอ่ะนึกออกป่ะ
ถูกต้อง
เข้าใจไหม
ใช่ค่ะ
เออ
สภาพภายในคือดี
เลี่ยมเลี่ยม
ใช่แล้ว
นะครับ ไม่92,000แท้ๆเห็นแล้วนะถ่ายให้ดูเมื่อกี้ใช่ปะ
ค่ะ
ถ่ายแล้วเนาะ
ใช่แล้ว
โอเค
พี่อ้นดูเบลไหม
ดูเบลเพราะว่า
ลืม
ถูกต้อง มา ส้มค่อยๆเดินไม่ต้องรีบเดี๋ยวหกล้ม
จ้ะ
หกล้มนี่เหมือนอะไรขนุนเหรอ
<laughs>
เหมือนขนุน
กิ้งกิ้งเลยนะ
กิ้งเลยนะส้ม
2017 นะคะ
นี่นะ FFD Date นะครับ
ใช่แล้ว
เขียนป้า มา ไปไหนต่อดี
เอาเหลือห้องเครื่องไง
จะรออะไรเดินไปดูสิส้มถ้าส้มไม่พาลูกค้าไปดู
ได้เลย <laughs>
แล้วเขาจะเห็นไหมอะส้มเอ้ย
นั่นน่ะสิ
เนอะส้มเอ้ยแวะถ่าย
มาเลยค่ะ
ล้อ18ยางใหม่ๆให้ลูกค้าดูก่อนจะไปห้องเครื่องเนี่ยถ่ายเลย
สวยมาก
ถ่ายไปเลย
เข้ากับรถสุด
ใช่ อันนี้ยางใหม่กิฟเลยนะครับ
ๆ ใช่แล้วค่ะ
อ่ะระหว่างที่น้องถ่ายพี่บอกอย่างนี้ครับสิ่งที่ ของพวกนี้มันคำนวณเป็นตัวเลขได้หมดโอเคไหมครับ
ค่ะ
นะครับ คิดง่ายๆ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายอันนี้ผมพูดสิ่งที่ลูกค้าประหยัดไปได้เพราะเราทำให้หมดแล้วโอเคไหมครับ
ค่ะ
ตระกูลของเหลวอย่างน้อยๆต้องมี 3,000 บวก
อือหือ
นี่คือข้อเท็จจริงหมดนะครับ ตระกูลของเหลว 3,000 บวกยางอย่างน้อยๆอันนี้เอาแบบ ตีต่ำๆเลยนะอย่างน้อยๆต้องมีหมื่นกลาง
อือหือ
นึกออกไหม
ค่ะ
สองชุดนี้อย่างน้อยๆมันก็เท่าไหร่อ่ะเกือบ 20,000 อันนี้คือข้อเท็จจริงหมดนะครับ
ใช่ค่ะ
โอเคไหมส้มย้ำเลขทะเบียนให้ลูกค้าดูอีกที
คันนี้นะคะ 9513 ค่ะ
รุ่นปี
2017
แท้ๆ
ใช่แล้ว
นะดูเบล หมดโอเค
ค่ะ
โอเค มา ไปต่อ
แอนแอนแอน <laughs>
อะไรอะส้ม อะ ไรอะส้ม
โชว์ห้องเครื่อง มาค่ะ
ก่อนที่จะไปดูเครื่อง มาแวะดูอันนี้ก่อนได้ไหม
ได้เลย
มาดูนี่ อีซูซุดูง่าย เอาจริงๆเลยนะ ง่ายสุดในโลกแล้วอีซูซุเนี่ย
ค่ะ
นะ เพลทต่างๆเดิมสนิทไอเดิมสนิทไม่ว่า รู้ป่ะอะไร
แผ่นพลาสติกใช่ไหม
แผ่นพลาสติกเนี่ยยังไม่ได้แกะครับ
ใช่แล้ว
นึกออกป่ะ
ค่ะ
คันนี้ตอนที่ซื้อมานะ
อือหือ
ตอนที่พี่ไปชงรถอะไปร้านคลีนซิ่งอะอันนี้ย้ำเลยนะย้ำกับเขาไปแล้วบอกเฮ้ยอย่าแกะเนาะ
ค่ะ อือหือ
เอาไว้ถ่ายรีวิวคนได้เห็น
ค่ะ
เนี่ย ชัดเจนนี่ถ่ายเลขตัวถังได้เลย ไปเช็คประวัติศูนย์ได้เพราะว่าไม่แท้ไหมนึกออกป่ะ
ใช่แล้ว
ไม่ใช่ไม่ 3-4 แสนแล้วมาหลอกกันไม่ใช่นี่ 90,000 แท้ๆมันถ่ายไม่ได้อยู่แล้วเข้าใจป่ะ
ถ้าไม่แท้เราไม่กล้าถ่ายนะคะ ใช่แล้ว
ผมถ่ายน็อตไม่ขยับเอามือส้มชี้ให้ลูกค้าดูเลย
ได้เลย
อ่ะอยากถ่ายตรงไหนถ่ายไปเลยหล่อทุกเหลี่ยม
น็อตไม่มีขยับนะคะ อุ้ย ดูนิ้วแอดมินเนี่ย <laughs> เสียงเครื่องนิ่งๆเลยค่ะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายให้ลูกค้าเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ
ถูกต้อง เมื่อกี้มันมีคำหนึ่งที่ส้มพูดว่าแอร์หนาวๆจะได้ป่ะ
ใช่
โอเค เดี๋ยวส้มถ่ายห้องเครื่องก่อน แล้วเดี๋ยวส้มค่อยก้มลงมาถ่ายข้างล่างเนี่ยถ่ายจากมุมที่พี่อ้นยืนก็ได้
ได้ค่ะ
นะเราจะเห็นเลยว่าน้ำไอ้น้ำหยดติ๊งๆอ่ะ ไอ้น้ำแอร์ติ๊งๆอ่ะเห็นชัดๆเลยเนี่ยหลอกกันไม่ได้อยู่แล้ว
อือหือ ค่ะ สติกเกอร์อยู่ครบๆนะคะ
สติ๊กเกอร์อยู่ครบเลยนี่ดู คือถ้าเห็นน็อตไม่ขยับอะเอาง่ายๆอย่างอื่นไม่ต้องดูต่อแล้วนึกออกป้า
ใช่ใช่
โอเค มาว่ากันที่เครื่องยนต์นิดนึง นะครับ ตัวเนี้ย เอาง่ายๆถ้าเป็นตั้งแต่ปี 16 อัพขึ้นมาเนี่ยนะไล่จนถึงรุ่นปัจจุบันเนี่ยนะครับ จะเป็น 1.9 กับ 3,000 อย่างคันนี้คือ 1.9 นะครับ manual 6 เกียร์เนาะ
ค่ะ
นะครับไม่ลงเกียร์ถอยหลังเนาะ
อือหือ
โอเคอ่ะส้มเข้ามาถ่ายชัดๆอีกที
ได้เลยค่ะ
เครื่องยนต์ต่างๆเดิมๆอะไรต่างๆเดิมๆเลยเทอร์โบอะไรต่างๆเดิมๆเดิมยันปะเก็นเลยครับ นะ
อย่างเดิมๆ
ครับ เนี่ย ดูเลยเดิมยันปะเก็นเลย สีบอลเงินดีอย่างดูแลง่าย
ใช่ค่ะ
พอไปรถเป็น เวลาเราซื้อเข้ามารถเป็นสีดำส้มก็จะบอกลูกค้าว่า
<laughs>
เงาบารมี
ใช่
โอเคพอเป็นสีแดงบอกอะไร มงคลจีน
<laughs> ใช่
อย่างเงี้ยถือว่า
<laughs>
สุดยอดแล้วส้มอ่ะ ส้มย้ำลูกค้าอีกทีว่าตอนที่จะวิดีโอคอลหรืออะไรสมมติถ้าเกิดอย่างที่บอกครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดในคลิปรีวิวนี้คิดว่าเรารีวิวยังไม่ละเอียดพอแต่คิดว่ามันคงไอ้ปัญหานี้คงไม่มีอ่ะผมว่านะ
อือหือ
แต่เวลาโทรมานะครับรบกวนแจ้งไปเลขทะเบียนเลยก็ได้
ค่ะ
นะจ๊ะ9513เนาะ
ใช่
นะจ๊ะมันมีอะไรอย่างอื่นต่อต้องถ่ายต่อเฮ้ยส้มส้มส้มอ่ะนี่ส้มนี่ง่ายๆเลย
จ้ะ
ไม่ต้องปิดไม่ต้องตัดช็อตด้วยนะส้มเดินอ้อมแล้วก้มลงไปถ่ายข้างล่าง
อ่ะ ได้เลย
แล้วจะเห็นไอ้น้ำยา ไอ้น้ำแอร์ทิ้งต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 ิ้งอ่ะ
ใช่
เออไปดูเลย
จะบอกว่ามันแอร์เย็นมาก
ต้องมีเสียงเอฟเฟกต์ป่ะติ้ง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 ต้องมีป่ะต้องมีป่ะ
ต้องมีด้วยเหรอ
มีป่ะมีป่ะ
<laughs> นี่ เห็นก็รู้แล้วค่ะว่าเย็น
ใช่ แอร์สมบูรณ์มากเลยอย่างเนี้ย สมบูรณ์เหมือนส้มป่ะ
เหมือนอุ๊ย <laughs> คล้ายๆคล้ายๆตกใจเลยมุกเนี้ย
คล้ายๆหรอ
นี่นะคะ น้ำแอร์หยดติ๋งๆเลย
ส้ม
จ้ะ
สมมุตินะเว้ย ถามดีไหมถามได้ไหมถามได้ไหม
ทำได้
ได้ โอเค อ่ะเดินวนไปเลยรอบคันอีกรอบป่ะเดินไปเลย
ได้เลยค่ะ มาดูความหล่อ
พี่มีข้อสงสัยจะถามส้มเดินไปเลยป่ะ
ทำไรอ่ะ <laughs> ผ่องจริงๆคันนี้
ส้มเอ้ย
จ้า
บอกลูกค้าที ว่าเราส่งรถถึงบ้านอะไรยังไงพูดไปอ่ะพูดไป พูดไปเลย
ได้เลยจ้ะไม่ว่าลูกค้าจะซื้อสดหรือผ่อนนะคะเรามีบริการจัดส่งรถฟรีทุกจังหวัดทั่วประเทศค่ะโดยไม่มีค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติมแม้แต่สลึงเดียว
ไม่ว่าจะสดหรือผ่อน
ใช่
นะครับส่งให้ฟรีเหมือนกันสมมุติว่าลูกค้าที่ซื้อผ่อนเนาะเรา
ค่ะ
คือก่อนที่จะไปส่งรถได้อะครับมันก็ต้องจัด ไฟแนนซ์ให้ผ่าน สัญญาให้ผ่านก่อนเนาะ
ถูกต้อง
นะครับเราจัดส่งให้ลูกค้าจัดส่งเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปหาลูกค้าถึงบ้านเลยเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
ทุกจังหวัด ทั่วประเทศ นะจ๊ะโดยที่ไม่มี ค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติม
ใช่
นะครับ โอเค ส้มเอ้ย
จ้า
บอกเบอร์โทรที
แอดมินส้มค่ะ 094-335-7313
นะครับเต็นท์เราชื่ออะไรครับ
รถบ้านโลมาน้อยค่ะ
ดูตรงกรอบป้ายทะเบียนก็คงเห็นแล้วครับเนาะ
ถูกต้อง
รถบ้านโลมาน้อยนะสำหรับลูกค้าจริงๆอ่ะพี่จะบอกอย่างนี้ครับลูกค้าก็มีอยู่2ประเภทนั่นแหละง่ายๆคือให้ไปส่งกับจะมาหาเราโอเคป่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นึกออกมา
อือหือ
มันคงมีอยู่2แบบอะครับ แบบแรกถ้าไปส่งมันไม่เป็นไม่มีประเด็นเราไปหาถึงที่อยู่ละ
<laughs> ใช่ค่ะ
และถ้าลูกค้าต้องการที่จะมาหาเรามาได้ยังไงอะส้ม
สามารถกด Google Map มาได้ค่ะพิมพ์คำว่ารถบ้านโลมาน้อยค่ะ มาถูกแน่นอน
พิมพ์ในไหนอะส้ม
พิมพ์ใน Google Map ไงคะ
โอเค มายากไหมอะส้ม
ไม่ยากหรอกค่ะ Google Map พามาได้
จริงส้มพูดถูก
ใช่ Google Map มันฉลาด
ใช่มันพามาถูก
ใช่ค่ะ
ใช่ครับมาไม่ถูกแปลว่าไม่ฉลาดโอเค
<laughs>
ถูกส้มต้องการให้พี่พูดอย่างนี้ใช่ป่ะแล้วก็ถูกสังคมประณามอย่างนี้หรอเหมือนส้มหลอกให้พี่พูดเลย
ไม่หนูบอกว่า Google Map มันฉลาด พิมพ์คำว่ารถบ้านโลมาน้อยมาถึงหน้าเต็นท์เลยใช่ค่ะ
โอเค มันมาถูกเลยเนาะ โอเคส่วนเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรพี่อ้นอีกเบอร์ เมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะของส้มเนาะ 0943357313นะครับ
ค่ะ
add ไลน์เพื่อวิดีโอคอลสิ่งที่ลูกค้า ต้องการเพิ่มจะถ่ายตรงไหนเพิ่มเติมอยากเห็นอะไรต่างๆเพิ่มเติม
ค่ะ
ติดต่อมาได้เลยเพื่อจะวิดีโอคอลเพิ่มเติมได้เลยเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
นะครับส่วนเบอร์โทรพี่อ้นเนาะจดไว้เป็นสำรองก็แล้วกันเนาะ
ค่ะ
081-485-0000 นะครับ พี่อ้นนะครับรถบ้านโลมาน้อยครับคัดแต่รถสวยเหมือนเอามาแต่งงานด้วยครับ ส้มลืมอะไรอ่ะ
ลืมแจ้งราคา
โอ้ยของสำคัญเลยนะส้มนะ
ใช่แล้วค่ะ เงินสดนะคะ 419,000 บาทเน็ตเน็ตค่ะ สำหรับลูกค้าที่จะผ่อนนะคะ
ใจเย็นๆหายใจก่อนพูดด้วยก็ได้ซะเว้ยไม่ต้องซัดยัดทุกดอกใจเย็นๆใจเย็นๆเงินสดเท่าไหร่
โอเค <laughs> 419,000 บาทเน็ตเน็ตค่ะ
ไอ้คำว่าเน็ตๆมันคืออะไรเผื่อคนเขาลูกค้าบางคนเขาไม่เข้าใจต้องบอกเขา
จ่ายเท่านี้แล้วจบเลยค่ะเรา
จ่ายแล้วจบเลยไม่มีอะไรเพิ่มเติมใช่ไหม
ถูกต้อง
ไม่มีสตหหอะไรก็แล้วแต่เพิ่มเติมเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
จ่ายเท่านี้แล้วจบใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
โอเคแล้วถ้าเงินผ่อนล่ะส้มเอ้ย
ออกรถ 8,800 บาทค่ะสำหรับลูกค้าประวัติปกติเท่านั้นนะคะ
แล้วผ่อนเดือนละกี่บาทละส้ม
ผ่อน 6 ปีค่ะ เดือนละ 8,500 บาท
ออกรถ 8,800 ผ่อน 6 ปีเดือนละ 8,500 บาทไม่มีขายฟรีดาวน์นะครับเพราะว่าคัดเกรดผู้ซื้อเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
นะจ๊ะ มีอย่างอื่นลูกค้ามีอะไรอย่างอื่นสอบถามเพิ่มเติม ทำยังไง
add ไลน์มาได้ค่ะ หรือโทรมาก็ได้นะคะ เบอร์แอดมินส้มค่ะ 094-335-7313
สิ่งหนึ่งที่จะขอส้มเอ้ยไหว้สวยๆก่อนทีหนึ่งเพราะพี่มีอะไรต้องบอกลูกค้า
ไม่สวยๆค่ะ สวยยัง
สวยจนอยากไหว้ย่อ
<laughs>
คืออย่างนี้ครับ ส้มพนมมือไว้ด้วยเว้ย
ได้
พนมมือนะส้มนะ นั่นมือใช่ไหมส้ม
มือ
อ๋อโอเค
อันนี้มือหนู
โอ้ค่อยสบายใจหน่อย สิ่งที่จะขอเลยครับอย่างหนึ่งครับ คือไอ้ประเภทนัดมั่วนัดหมายมั่วโทรเล่นไอ้ประเภทนี้ขอตรงๆเลยนะ
ใช่
อันนี้ขอกับลูกค้าตรงๆเลยคือกลุ่มนี้มันไม่ได้ซื้อหรอกไอ้พวกนี้มัน work มันว่างนึกออกป่ะ
ใช่ค่ะ
คือถ้าเกิดลูกค้ายังไม่พร้อมอันนี้ขอตรงๆเลยคืออย่าโทรเล่น
ใช่
อันนี้ขอกันจริงๆนะครับ
ใช่ค่ะ
นะแต่ถ้าลูกค้าที่พร้อมไม่ต้องห่วงเราบริการเต็มที่จริงๆโอเคป่ะ
ค่ะ
นะครับบริการตามกำไรครับ
ใช
ส่วัสดีครับ
วายโยค่ะ <laughs>